ครับผมสวัสดีครับ นะครับ ในบทต่อมานะครับ เราจะมารู้จักกับ jQuery Syntax นะครับ รูปแบบการเขียน jQuery นะครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ยนะครับไอ้ตรงนี้แหละนะครับ เป็นรูปแบบการเขียนของมันนะครับ เป็นรูปแบบการเขียนนะครับ ซึ่ง document นะครับจุด ready นะครับฟังก์ชันนะครับ ก็ตัวนี้แหละนะครับเป็นเป็นเป็นโครงสร้างนะครับจุด dot ready เนี่ยก็จะเป็นฟังก์ชันนะครับ จะเป็นพฤติกรรมหนึ่งนะครับ จะเป็น method หนึ่งนะครับที่เวลาเราโหลดเพจมาใหม่นะครับ จะให้ในส่วนของ scope นี้นะครับ มันทำงานเป็นคำสั่งแรกนะครับนะครับผมก็นะครับ ผมอาจจะสร้างฟังก์ชันนะครับ ตัวใหม่ขึ้นมานะครับ เป็นฟังก์ชันอื่นนะครับ ก็แล้วแต่นะครับ แต่ถ้าไม่ได้มีการเรียกใช้ฟังก์ชัน ready นี้ตรงนี้นะครับ มันก็จะไม่ทำงานให้นะครับ ต้องต้องต้องเรียกใช้นะครับ dot ready นะครับ document นะครับ รูปแบบรูปแบบการเขียนของมันก็จะเป็นนะครับ เครื่องหมาย dollar sign นะครับแล้ววงเล็บเปิดนะครับ ตามด้วย document นะครับนะครับวงเล็บปิดนะครับ dot ready นะครับฟังก์ชันนะครับนะครับผม แล้วมันจะมีนู่นนะถึงการเขียน jQuery แบบเป็นเป็นเป็น framework นะครับ เป็นแบบ โอ โอ พี ก็มีนะนะครับ มีนะครับ ซึ่งรูปแบบการเขียนก็จะง่ายกว่านี้นะครับ แต่ว่าก็ก็อยากให้รู้จักกับ basic ก่อนเนาะนะครับ เรามาเรียนรู้กับ basic ก่อนดีกว่านะครับ ค่อยต่อยอดไปเรื่อยๆนะครับผมนะครับ ก็ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ผมแค่แนะนำแนวทางนะครับ ยกตัวอย่างให้ดูนะครับ เป็นแนวทางแล้วก็ให้คุณนะครับ เอาไปต่อยอดกันเอาเองแล้วกันนะครับนะครับ รับรองครับว่าถ้าศึกษาปุ๊บนะครับ จะมีไอเดียมาเลยครับว่าเออควรที่จะเอาฟังก์ชันนี้ใช้กับอะไรยังไงนะครับ มันจะมาเองเลยนะครับ ถ้าเรามีประสบการณ์แล้วนะครับผมนะครับ ในบทนี้ก็แนะนำโครงสร้างนะครับ syntax ของของ jQuery นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็แค่นี้นะฮะนะครับผมนะครับฟังก์ชันนะครับ มันจะมีการเขียนอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ เป็นยังไงนะ ผมจำไม่ได้เหมือนกัน ผมปกติผมก็เขียนแค่แค่แต่แบบนี้นะฮะ โอเคนะครับ มันง่ายดีครับ โอเคเนาะ ก็สำหรับในส่วนของนะครับรูปแบบการเขียน syntax ใน jQuery นะครับ ก็ไม่มีอะไรเยอะหรอกนะครับ แต่ว่านี่ฮะรูปแบบของมันนะครับนะครับ ข้างในก็ข้างใน scope นี้ก็เราจะให้มันทำอะไรก็ได้นะครับ ให้มันแล้วแต่เราเลยนะครับผม โอเค ครับผม สวัสดีครับ